นี่ค่อยๆใส่ทีละอันอย่างงี้เนาะ
เออ
อืม
เดี๋ยวถ้าน้ำเดือดตัวแป้งนี่ฟูขึ้น
อืม
ก็ใช้ได้แล้ว
อืม น้ำซุปก็แยกไว้นะเป็นหม้อเลยเนาะ
ใช่นี่น้ำซุป
น้ำซุปนี่น้ำซุปหม้อใหญ่
หม้อใหญ่
อันนี้ก็แป้งก็ทำเองดูไป
แป้งทำเอง
ทำเองเนี่ยเออ ก๋วยจั๊บเขาเรียกก๋วยจั๊บอะไรนะครับ
ก๋วยจั๊บญวนแต่ แถวพื้นถิ่นเขาเรียกข้าวเปียก
ข้าวเปียก จากมาจากจังหวัดไหนนะผมเห็นเขียนจังหวัดอะไรหนองคาย
จังหวัดหนองคาย
สูตรหนองคายเลยนะ เราจะปรุง
กำลังจะใช้ได้แล้ว
อืม
ฟูขึ้น
เราจะปรุงก็ต้องแยกอย่างนี้เพราะถ้าทำไว้มันจะฟูเนาะเออมันจะอืด
ใช่ จะอืด
จะกินก็ต้องเวลาจะขาย
ทำทีละหม้อ
ขายลูกค้าก็ต้องทำอย่างนี้มาสิบสิบสิบออเดอร์ก็ต้องทำอย่างนี้สิบออเดอร์
ใช่ มันไม่ใช่ ตลาดใหญ่ๆตักตักตักเลยนี่ใช้ได้แล้วนี่น้ำเดือด
อืม เอาพอน้ำเดือดพอน้ำเดือดแค่นี้ก็พอ
น่ะเส้นฟูแล้ว
เนี่ย โอ้ฟูแล้วทำอะไรต่อทีนี้
แล้วก็ใส่ถ้วย
ถ้วย นี
เอ
่
แล้วใส่เครื่อง
ใส่เครื่อง อันนี้เป็นเลือดหมู
เลือดไก่ค่ะ
อ๋อเลือดไก่
น่อง
อ่า
หมูยอ
หมูยอ
หมู ไก่ฉีก
ไก่ฉีก
เนื้ออก ไก่เนื้ออก
อ๋อส่วนมากก็จะเป็นไก่ เลือดไก่ขาไก่น่องไก่
ใช่ แล้วก็ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
หมู แล้วก็หมูสับ
อืม ก็มีทั้งไก่และหมูนะ
ใช่ ผสมกัน โรยผักช
อื
ี
ม
หอมเจียวกระเทียมเจียวอย่างละนิดแล้วก็ใส่
อืม พริกไทย
ใช้ได้เลย
เรียบร้อย นายดูนะจ๊ะนี่อันนี้ถ้วยละกี่บาทครับ
เรียบร้อย สามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้าตั้งอยู่ถนนบางปลาเนาะ
จ้า
นี่ป้ายเจอป้ายอย่างงี้ใช่เลยนะครับ ก๋วยจั๊บญวนหนองคายเนี่ยถนนบางปลานะครับ อยู่ในสมุทรสาครของเรานะครับลองแวะมากินกันอยู่ใกล้ๆตลาดชุมพลนี่นะครับจะมาเจอหน้าแม่ค้าอย่างนี้เนาะ
จ้า ค่ะ
<laughs> มาชิมกันดูนะครับนี่สามสิบห้าบาทเนาะ
สามสิบห้าบาทพิเศษสี่สิบค่ะ
พิเศษสี่สิบนอกจากก๋วยจั๊บแล้วขายอะไรอีก
ข้าว
ตามสั่งก็มี
ตามสั่งมีผัดกะเพราเนื้อกะเพราหมูสับหมูชิ้นแล้วก็ข้าวผัด
เออนี่เปิดกี่โมงครับ
เปิดเจ็ดโมงถึงสามโมงครึ่ง
ถึงสามโมงครึ่ง
บ่ายสามโมงครึ่ง
บ่ายสามโมงครึ่งนั่งกินได้เลยเนาะที่นี่เนาะนี่
จ้านั่งกินได้
ก็จะมีที่นั่งกินอย่างนี้ โอเคลองมาชิมดูกันนะครับถ้าใครผ่านมาแถวนี้รสชาติเด็ดจริงผมกินบ่อย โอเคไปแล้วครับ เจอกันใหม่